คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีคำที่ไม่เหมาะสมเด็กๆน้องๆหนูๆอาจจะลอกเลียนแบบได้ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
เดี๋ยวจ้ะ
จ้ะ จ้ะขอบคุณค่ะ
ใช่
นี่คือสำหรับทางขึ้นปัจจุบันนะครับโบราณนะครับ นี่คือต้นฉบับเลยครับ ตั้งแต่สมัย เขาสร้างขึ้นเลยครับ ตั้งแต่สมัยขอมเลยครับ พญานาค เขาบอกว่าเรื่องเล่าแต่ก่อนอะ หางของพญานาคนี่จะชี้ทางไปตรงจุดจุดห้อง โถงของโบราณนะครับ อยู่ข้างล่าง สวัสดีครับ อยู่กับผม YO E CHI Channel เหมือนเดิมนะครับผม อย่างเช่นเคยครับ อ่า อี พี นี้ผมขออนุญาตพากินพาเที่ยวครับ ของภาคอีสานกันแล้วกัน อ่า ตอนนี้ผมอยู่กู่พระโกนาครับ ตำบลสะกูนะครับผม จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม กู่พระโกนาเป็นปรางค์กู่เก่าแก่ครับ เป็นมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณครับ สมัยขอมนะครับผม สำหรับคลิปนี้จะพากินพาเที่ยวนะครับ ไม่ได้ทำอาหารนะครับ คลิปนี้จะพากินพาเที่ยวนะครับ ส่วนผมมายืนอยู่จุดนี้นะครับ เป็นประตูชั้นที่สองนะครับ ของกู่พระโกนาครับ เป็นประตูชั้นที่สองครับ นี่ครับ รถผมก็จะมีอะไรไม่รู้นะครับ <laughs> นั่งอยู่หลังรถนะครับผม อ่า มี ที่หนุมานนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ ผมจะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับ วัตถุโบราณนะครับ เกี่ยวกับสิ่งโบราณของของภาคอีสานเรานะครับ จุดจุดนึงนะครับของเขาเรียกว่าปรางค์กู่นะครับ เป็นปรางค์กู่ตั้งแต่สมัยขอม นานแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติให้ฟังอีกทีนึงนะครับ อ่า แล้วเราเข้าไปชมกันด้านในกันเลยครับผม ปาง
ให้หกถุงร้อย
เจ็ดกับว่าเจ็ดรถเนาะแม่
เอาเจ็ดกับเจ็ดแม่ทำบุญเลี้ยงลิงกล้วยหอมมัน
เออ เดี๋ยวจ้ะ
จ้ะ จ้ะขอบคุณค่ะ
กินทุกตัว
นามาซื้อให้ยายน้ำแดง
ทางลิงนะครับ ตัวใหญ่ นี่แหละครับวัดวัดกู่พระโกนาของเราก็มีจะมี ลิงเยอะนี่ครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นประมาณ เกือบจะเป็นจ่าฝูงนะครับตัวที่แก่เลยครับโอ้ตัวนี้มีลูกด้วยนี่ นะครับมีลูกอ่า แย่งกันนะครับ อืม ตัวนี้ก็มีลูกนะครับ เป็นยังไงไม่น่ากินใช่ไหม เดี๋ยวลองเอากล้วยให้มันนะครับ ลองเอากล้วยนะครับผม เอ้า เร็วเร็ว กู่พระโกนานะครับ ตอนนี้ก็ให้อาหารลิงไปก่อนครับตอนนี้ผมอยู่หน้าวัดนะครับอยู่หน้าวัดชั้นแรกนะครับ เอาไปไป เอาไป ไม่น่าจ้าไม่น่าจ้า เยอะแยะเลย กล้วยก็มีนะ อ่ากล้วย อ่า ตัวนี้มันกลัวตัวนี้ นี่นะ สำหรับใครอยากมานะครับลิงเยอะมากเลยใครชอบพาลูกๆหลานมาดูได้นะครับเนี่ย <laughs> แต่ก็ระวังบ้างนะครับบางตัวมันก็ดุนะครับ บางตัวมันก็กัดนะครับกัด ก็ระวังบ้างนะครับ
รถนี่ต้องระวังค่ะ
แล้วก็ระวังรถด้วยครับดูรถผมครับตอนนี้ โดนแล้วครับโดนแล้ว โดนลิงแงะแล้วครับ นี่ครับ เรียบร้อย <laughs> โอ้โห มันทำได้ไงเนี่ย เนี่ยครับ นี่ครับมีรอยกัดด้วย นะครับ ต้องระวังนะครับมานี่ก็ระวังด้วยนะครับ จอบเผลอแป๊บเดียวครับเนี่ย ดูเสาก็มาข้างหน้าครับ <laughs> จะปรับเสาให้ใหม่ครับเนี่ย ไป ที่รถดีกว่า ครับตอนนี้ผมก็อยู่ด้านในของ กู่พระโกนาแล้วนะครับ จะมีซึ่งด้านหลังผมจะมี ปราสาทสามหลังนะครับ หลังหนึ่งหลังสองหลังที่สามนะครับ ส่วนหลังที่สามที่สร้างยังไม่เสร็จนะครับจะปัจจุบันนี้คือสร้างเป็นกุฏิ หลวงพ่อนะครับทับไว้นะครับ นะผม ส่วนหลังกลางนะครับกลางก็จะมีการดัดแปลงนะครับในปัจจุบันครับให้เป็นรูปเจดีย์นะครับเจดีย์ อ่าบรรดกนะครับเจดีย์บรรดกนะครับ สำหรับหลังนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ปัจจุบันยังยังยังเหมือนเดิมเลย อ่าข้างด้านในมีอะไรครับตามมาเลยครับผม อะไรผมก็ไม่รู้นะครับสำหรับ พี่น้องคนไหนหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดรู้จัก ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ว่าคืออะไรครับผมก็ไม่รู้ผมเห็นเห็นมาแต่เด็กแล้วครับ เห็นมาตั้งแต่เด็กแล้วผมยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรนะครับ เราไปโอ้ลิง <laughs> ครับเราขึ้นมาด้านนี้ดีกว่าครับขึ้นมาข้างบนดีกว่า นี่คือสำหรับทางขึ้นปัจจุบันนะครับเป็นด้านหน้าของ ปราสาท ปรางกู่นะครับ อ่า กู่เราจะมีอยู่สามชื่อครับสมัยก่อนนะครับผม ก็จะเรียกว่า กู่พระโกนานะครับ กู่สีแก้งนะครับ แล้วก็ กู่คำพูนานะครับ กู่คำพูนาเป็นเรียกสมัยก่อนนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม
ขึ้นเป็นบันไดขึ้น
หินยังเหมือนเดิมครับหินตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ สมัยสมัยขอมนะครับ ที่สร้างขึ้นนะครับ ตามมาเลยครับ ดูทางลงครับ ปัจจุบันก็ทำให้เป็นทางลงเหมือนปกตินะครับ แต่ที่จริงก็ผุพังไปตามกาลเวลา โอ้โห ดูซุ้มประตูหลังครับเป็นไม้นะเหมือนเหมือนมันเป็นไม้เนาะ ซุ้มประตูหลังมันเป็นไม้ครับ เป็น ของโบราณนะครับตั้งแต่ก่อนนะครับ น่าสนใจมากๆเลย โอ้ดูซุ้มประตูท่านผู้ชม ซุ้มประตูนะครับ นี่ครับฝีมือ ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับนี่คือต้นฉบับเลยครับ สวยงามมากครับ ตามมาเลยตามมาเรื่อยๆ สำหรับตรงนี้นะครับสำหรับปัจจุบันนะครับ จะเป็นที่ประมาณเสี่ยงดวงเสี่ยงทายนะครับว่า เป็นการยกหินนะครับอธิษฐานแล้วก็เราก็ยกขึ้นท่วมหัวนะครับ ขึ้นให้ท่วมหัวว่าจะสมหวังหรือไม่สมหวังก็ขึ้นอยู่กับ บารมีของเราขึ้นอยู่กับวาสนาของเรานะครับ บุญบารมีเรา เยอะไม่เยอะก็ดูในจุดนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะครับ
ต้องถอดรองเท้าด้วยไหมคะ ขอให้คลิปนี้ปังๆ
เราไหว้พระนะครับ เราเข้าวัดเราต้องรู้จักไหว้พระนะครับ ผมขออธิษฐานนิดนึงนะครับ ครับอธิษฐานเสร็จแล้วนะครับ ถ้าสิ่งเราสิ่งเราที่อธิษฐานออกไป จะสมหวัง จะยกขึ้นนะครับ ท่วมหัวนะครับ ถ้า สิ่งที่เราอธิษฐานออกไปแล้วไม่สมหวังไม่เป็น อันตาม ที่เราตั้งใจไว้นะครับมันก็จะยกหนักๆนะครับ ที่ตามความเชื่อนะครับ นะครับอธิษฐานเสร็จ ท่านผู้ชมครับ นี่คือเศียรพญานาค ตั้งแต่สมัย เขาสร้างขึ้นเลยครับ ตั้งแต่สมัยขอมเลยครับ ปัจจุบันยังอยู่นะครับ รูปแบบทรงที่ สมบูรณ์แบบนะครับ พญานาค องค์นี้ไม่ใช่องค์พญานาคจำลองนะครับเป็นพญานาคองค์จริงนะครับตั้งแต่สมัยสร้างขึ้นเป็นปางพระโกนาครั้งแรกนะครับ จะมีสองสององค์สององค์นะครับอีกองค์หนึ่งอยู่ด้านนี้ครับ ส่วนด้านในนี้ คือจะเป็น รอยพระพุทธบาทนะครับรอยพระพุทธบาท แต่เป็นรอยจำลองนะครับรอยดั้งเดิมก็อยู่ในพิพิธภัณฑ์ครับ นี่คือรอยจำลองนะครับ พญานาค เขาบอกว่าเรื่องเล่าแต่ก่อนอะ หางของพญานาคจะชี้ทางไปตรงจุดจุดห้อง โถงของโบราณนะครับอยู่ข้างล่างใต้ตรงนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับประวัติศาสตร์เขาว่างั้นนะครับข้างล่างนี้ จะมีหางพญานาคชี้ลงไปนะครับพญานาค พญานาคเจ็ดเศียรนะครับ ปัจจุบันนี้คนเราปัจจุบันเอาคอนกรีตมาเทนะครับ เททับถมสิ่งเก่าๆ ก็เลย จางหายไปตามฤดูกาลนะครับ ที่จริงแล้ววัดกู่พระโกนาเราเนี่ยยังไม่ได้บูรณาการนะครับ ยังยังไม่มีการบูรณานะครับจะทำ เป็นการ จับเรียงตามความเชื่อหรือว่า จับเรียงตาม ความคิดของ ชาวบ้านนะครับว่ามันต้องอยู่ลักษณะนี้ลักษณะนี้นะครับ อันที่จริงแล้วอาจจะไม่อยู่ลักษณะนี้ก็ได้นะครับลักษณะนี้อาจจะไม่ใช่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจุดนี้เขาเรียกว่าซุ้มทางประตูทางเข้าของ วิหารพระพุทธบาทนะครับวิหารรอยพระพุทธบาทนะครับผม ซึ่งคือด้านในของเมื่อกี้ที่เราแนะนำมานะครับ ไปเราออกไปข้างนอกดีกว่า ครับจากที่เรามาจากวัดกู่พระโกนานะครับตอนนี้ก็ เดินทางมาหาร้านอาหารนะครับร้านอาหารอีสานนะครับ สำหรับอีสานที่ขาดไม่ได้เลยก็คือครับร้านลาบนะครับเป็นร้านลาบเนื้อวัวนะร้านเนื้อนะครับผม อ่า ตอนนี้ผมก็อยู่ร้านหนึ่งนะครับในเขตอำเภอโพนทรายนะครับ ชื่อว่าร้านณัฐนันท์เนื้อวัวนะครับตรงนี้เขาบอกว่าสดอร่อยนะครับร้านนี้ นี่ตามมาเลยครับเราจะสั่งอาหารกันนะครับ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วนะครับ ร้านสั่งอาหารนะครับตอนนี้ก็ ที่ผมสั่งไปก็จะมีเป็นก้อยนะครับเป็นก้อยครับเป็นลาบเลือดครับลาบเลือดแล้วก็เป็นต้มนะครับต้มแซ่บนะครับเป็น อาหารดังสำหรับอีสานนะครับ อ๋ออีกเมนูหนึ่งครับก็คือซอยจุนะครับลืมลืมไปครับซอยจุคือคือ แจ่วที่นี่ครับน้ำจิ้มแจ่วที่นี่เป็นรสเด็ดนะครับรสเด็ดทีเดียวครับ ที่เขาว่ากันนะครับผมร้านแม่ไผ่นะครับแม่ไผ่ บ้านบันดวนนะครับผม ครับผมรอรอดูครับผม สูตรพิเศษของทางร้านนะครับ ไส้วัวครับ ไส้ขากับน้ำตก โอ้น่ากินมากเลยครับ นี่คือก้อยใช่ไหมครับแม่ค้า
ค่ะ ก้อยเลือก
โอ้โห เมนูต่อไปเลยครับ อืมนี่คือต้มแซ่บครับกำลังเดือดเลย ข้าวเหนียวครับ ก้อยครับผม หรือว่าลาบเลือดนะครับ แล้วก็ เป็นต้มแซ่บนะครับ ต้มแซ่บ เครื่องในล้วนๆเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยกันนะครับ ใครชอบก็กดไลค์นะครับผม ช่อง YouTube น้องใหม่ครับของ YO E CHI Channel นะครับ อาจจะพูดยังไม่เก่งนะครับ YouTube น้องใหม่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเราด้วยนะกันนะครับผม สำหรับวันนี้มีอะไรมากครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ